WRV ในรุ่น RS มีอะไรโดดเด่นบ้างไปดูกันตัวกระจังหน้าก็ดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยมีโลโก้ RS นะครับไฟเลี้ยวแบบ Sequential แล้วก็มีไฟตัดหมอก กระจกข้างด้านซ้ายนะครับก็มีตัว Honda Lane Watch มาให้ด้วยล้อแม็กขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับด้านบนก็จะเป็น rack หลังคาสีดำเงาแบบนี้ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับบอดี้รถโดยรวมนะครับก็คล้ายๆกับ City Hatchback ที่มีการยกสูงขึ้นมาเป็นรถ เอส ยู วี นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังแล้วก็เดินด้ายเย็บสีแดงทั้งคันเลยนะครับมีระบบ Honda Sensing ให้ด้วยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda มีคิ้วบันไดติดมาให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะครับซึ่งดีไซน์สวยมากนะครับส่วนด้านหลังก็เบาะหลังพับได้นะครับสามารถขนของขนสัมภาระได้เยอะเลยสำหรับในรุ่นนี้ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะก็ถือว่าอัตราเร่งแรงที่สุดในคลาสนี้เลย ตอนนี้มีรถว่างพร้อมส่งมอบนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีมากๆเลยใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้เลย